Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ และวันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Books นะก็เป็นรายการที่ ผมได้เอา หนังสือที่ผมเขียนเองนะครับ มารีวิวเจาะลึกให้ฟังนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยก็จบไปแล้ว สอง เล่มนะก็คือ เล่มแรกนะจะเป็นความลับของการวัดผลนะครับ แล้วก็เล่มที่ สอง คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายแห่งความสำเร็จ เล่มที่สามนี่เป็นเล่มที่รีวิวยาวพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีเรื่องราวเยอะนะ คือแค่คิดก็ผิดแล้วนะครับ เป็นเล่มที่ผมพูดถึงความลำเอียงในการตัดสินใจ ที่เอามาโยงกับการลงทุนนะครับ วันนี้มาต่อกันเลยนะ เป็นความลำเอียงอันที่ สามสิบเอ็ด เรียกว่า framing effect อ่า คราวนี้ ผมเริ่มต้นจากคำถามก่อนแล้วกันนะครับ เป็นการทดสอบนะ ผมสมมุติว่าเราได้รับแจกหุ้น หนึ่งหมื่น หุ้นฟรีๆเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะ เรามีทางเลือกให้คุณเลือกสองทางนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งเนี่ย ได้หุ้นเพิ่มอีก ห้าพัน ทันทีเลย เอาไปเลยนะครับ กับทางเลือกที่สองเนี่ยโยนหัวก้อย ถ้าออกหัวเนี่ย ให้หุ้นเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น หุ้น ถ้าออกก้อยเนี่ย จะไม่ได้อะไรเพิ่มนะครับ ท่านจะเลือกทางเลือกแรกหรือทางเลือกสอง ตอนนี้ท่านได้ หมื่น หุ้นแล้วนะ ทางเลือกที่หนึ่งเนี่ย ได้อีก ห้าพัน ชัวร์ๆทางเลือกที่สองเนี่ย หัวก้อยนะครับ ถ้าหัวได้หมื่นถ้าก้อยไม่ได้อะไรเลยอ่ะ คราวนี้ จำคำตอบท่านไว้นะ ผมถามใหม่ สมมุติว่าผมแจกหุ้นให้ท่าน สองหมื่น หุ้นนะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็บอกว่าแต่ท่านต้องเลือกทางเลือกสองทางต่อไปนี้นะ คือทางเลือกที่หนึ่งเนี่ย ท่านต้องคืนหุ้นผมมา ห้าพัน หุ้นชัวร์ๆเลย ส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยโยนหัวก้อยนะ ถ้าออกหัวเนี่ยไม่ต้องคืนหุ้นเลย ถ้าหอกออกก้อยเนี่ยต้องคืนมา หนึ่งหมื่น นะครับ ท่านจะเลือกหนึ่งหรือสองนะ อ่ะ คราวนี้ท่านเลือกอะไรไม่ผิดหรอก แต่มีใครบ้างไหมครับที่ตอนแรกเนี่ย สถานการณ์ที่หนึ่งนะท่านเลือกทางเลือกหนึ่งที่บอกว่าได้รับหุ้นชัวร์ๆ ห้าพัน น่ะ แต่พอสถานการณ์ที่สองเนี่ยท่านมาเลือกทางเลือกสองนะครับ ผมเชื่อว่ามีบางท่านอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทางเลือกนะแต่มีบางท่านเปลี่ยนทางเลือก ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดท่านเปลี่ยนทางเลือกท่านนะ ท่านกำลังโดนสิ่งที่เรียกว่า framing effect เล่นงาน เพราะจริงๆ ทั้งสองสถานการณ์นี้ มันคือเรื่องเดียวกัน ฟังอีกทีนะครับ สถานการณ์แรกได้ได้รับหมื่นหุ้นไปแล้ว แล้วถามว่า จะเอาทางเลือกแรกคือได้อีก ห้าพัน ชัวร์ๆหรือทางเลือกสองโยนหัวก้อย ถ้าถ้าหัวได้อีกหมื่นหุ้น ถ้าก้อยไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ทางเลือกหนึ่งก็คือกลับบ้านด้วยหุ้น หมื่นห้าพัน ชัวร์ แต่ทางเลือกสองเนี่ยมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลับบ้านด้วยหุ้น สองหมื่น หุ้น แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับไปด้วย หมื่น หุ้นใช่ไหม ในขณะที่วิธีการพูดแบบที่สองเนี่ย เหมือนกันนะครับ ผมให้ท่าน สองหมื่น แต่ทางเลือกแรกต้องคืนชัวร์ๆก็กลับบ้านได้ หมื่นห้าพัน หุ้นชัวร์ๆทางเลือกที่สองโยนหัวก้อยถ้าหัวออก ถ้าออกหัวไม่ต้องคืนหุ้นก็กลับบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กลับบ้านด้วย สองหมื่น หุ้นกับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องคืนมา หมื่น ใช่ไหมก็คือกลับบ้านด้วย หมื่น หุ้นเหมือนกันเป๊ะเลย แต่เชื่อไหมครับว่าคนเราส่วนใหญ่อะ สถานการณ์แรกเนี่ย ได้ชัวร์ๆเนี่ย ท่านเอาท่านเอาบวก ห้าพัน ชัวร์ๆไม่ต้องไปลุ้นเลย นะได้ หมื่นห้าพัน กลับบ้านแน่ๆแต่พอสถานการณ์ที่สองเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากคืนชัวร์ๆส่วนใหญ่จะบอกว่าต้องโยนหัวก้อยนะมักจะเป็นแบบนี้เพราะคนเราเนี่ย เหมือนเหมือนกลัวความสูญเสียแต่แต่ point อยู่ตรงนี้ฮะมันคือ มันคือลักษณะของการ frame คำถามเป็น frame แบบทางทางได้กับ frame กับทางเสีย จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับ งานวิจัยของเอมอส ทเวอร์สกี้กับดานิเอล คานาแมนซึ่งสองเป็นสองกูรูที่ทำงานวิจัยเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ยในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเนี่ยเขาก็ถามคำถามนี้ฮะ เขาบอกว่าถ้ามีคนติดเชื้อรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้หกร้อยคนเนี่ย ตอนนี้มีทางเลือกที่จะรักษาเนี่ยเรียกว่าทางเลือก A ก็แล้วกันนะจะทำให้คนรอดสองร้อย คนตายสี่ร้อย นะคือเวลาเขาเขาพูดแบบนี้ฮะ อันแรกเนี่ยเขาเขาให้พูดทดลองเลือกนะ เป็นแบบเชิงบวกนะเขาบอกทางทางเลือก A เนี่ยนะจะทำให้เรารักษาชีวิตคนได้สองร้อย แต่พูดอีกแบบนึงเขาจะบอกว่าทางเลือก A เนี่ยนะจะทำให้คนตายสี่ร้อยจริงๆมันเหมือนกันไงก็คนหกร้อยไงแต่คุณเลือกจะพูดว่ารักษาชีวิตได้สองร้อยหรือทำให้คนตายสี่ร้อย ปรากฏว่าตอนที่เราพูดบอกว่า A เนี่ยจะสามารถรักษาชีวิตไว้ได้สองร้อยคนเนี่ยมีคนเลือก A ถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่พอพูดใหม่บอกว่า A ทำให้คนตายสี่ร้อยคนเนี่ยมีคนเลือกแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จริงๆ ทั้งสองทางเนี่ยมันเป็นความหมายเดียวกันนะแต่เราพลิกคำพูดนิดเดียว ผมว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นเรื่องการลงทุนหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยระวังคำพูดนะคือบางทีคนพูดอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าเขาเผลอพูดหรือพูดออกมาทางบวกเราทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเชื่อ แล้วเราก็ตัดสินว่าเอออันนี้เอาเลยลุย หรือเขาเผลอพูดมาทางลบเราอาจจะลังเลไม่กล้าตัดสินจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราฟังเฟรมที่มันเป็นบวกลองพลิกเฟรมให้มันเป็นลบดู นะ เฟรมที่มันเป็นลบสมมุติเขาบอกว่าของเสีย เอ่อ customer satisfaction เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นบวกใช่ไหมลองคิดว่าเออมันมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ลูกค้ายังไม่พึงพอใจ แล้วเราเปลี่ยนการตัดสินใจไหมอ่ะ อ่ะมาดูต่อนะครับ bias ถัดมาก็เรียกว่า frequency illusion นะตามชื่อนะ illusion แปลว่าภาพลวงตา frequency มันแปลว่า ความถี่นะครับ คือ มีงานวิจัยหลากหลายเลยครับ ที่เขาพบว่าเวลาเราเจออะไรบ่อยๆอ่ะเรามักจะเชื่อว่าอันนั้นมันเจ๋งจริง อันนั้นมันดีจริง อย่างไม่มีเหตุผลนะ นี่นี่คือเหตุผลประการเดียวเลยครับไม่ใช่ประการเดียวหรอกแต่เป็นเหตุผลหลักเลยที่เรามักจะเจอการยิงโฆษณาทีๆ จริงๆ message มันเดิมๆอ่ะ เวลาเขายิงโฆษณาถี่ๆเนี่ยเขาไม่ได้กะว่าจะให้คนดูเยอะๆอย่างเดียวนะเขาให้คนดู บ่อยๆ มากกว่าเยอะๆด้วย มองโฆษณาครั้งเดียวเฉยๆ แต่มองแล้วมองอีกมองแล้วมองอีกใน Facebook เนี่ยเจอบ่อยนะเดี๋ยวก็หลุดไปซื้อนะครับ เวลาเราจะซื้อหุ้นน่ะบางทีนะเราก็ดูว่าเออบริษัทนี้มันดี แต่ว่านึกนึกดูดีๆนะว่ามันดีมันดีเพราะอะไร มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไปเห็นโฆษณาบริษัทนี้บ่อยๆ หรือเปล่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้สินค้าของบริษัทนี้เป็นประจำ โดยที่เราไม่ได้มานั่งตัดสินว่าจริง ๆ มันดีไม่ดีจริง ๆ นะครับ เราแค่ frequency ก็คือเรามีความลำเอียงเพราะว่าเราเจอมันบ่อยๆพอเจอบ่อยๆ เราเราก็มักจะคิดว่ามันเจ๋งมันดีนะครับ อ่ะมาดู bias อันที่ สามสิบสาม นะครับเขาเรียกว่า functional fixedness นะครับเอ่อ functional fixedness คืออะไรก่อนนะครับ มันมีงานวิจัยของคุณอาจารย์เจอร์มานกับ d e f r a s t e r นะครับจาก University of Essex ในปี สองพัน นะครับ เขาพบงี้ครับ คนเราเนี่ย เอ่อเวลาเราเห็นเครื่องมืออะไรอย่างหนึ่งเนี่ย เรามักจะพยายามเอาเครื่องมือนั้นนะไปใช้กับทุกเรื่อง นะครับ แล้วไอ้ functional fixedness เนี่ยจะจะเกิดตอนเราโตขึ้น เขาบอกว่าตอนเด็ก ห้า ขวบไม่ไม่รู้สึกนะ แต่พอสักเจ็ดขวบเนี่ยเราจะสร้างกรอบแล้วว่าค้อนเนี่ยต้องตอกกับตะปู ที่มีคนชอบพูดแบบนี้ครับว่าถ้าเรามีค้อนนะทุกอย่างจะดูเหมือนตะปูนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ เราอยากหาที่ทับกระดาษไม่ให้กระดาษปลิวอะแต่เราเห็นค้อนวางอยู่บางทีเราไม่ทับนะ เพราะเรารู้สึกว่าค้อนมันคือค้อน มันมีหน้าที่ในการตอกตะปู แต่จริงๆ ประเด็นของเราคือเราต้องการทับกระดาษไม่ให้ปลิวค้อนก็ทับได้ ถ้าเราเริ่มยึดติดกับกรอบแบบนี้ มันมีโอกาสที่เราจะโดน bias ที่เรียกว่า functional fixedness fixedness ก็คือการยึดติด functional คือค้อนมันต้องตอกตะปูได้อย่างเดียวนะครับ คราวนี้ไปเกี่ยวอะไรกับหุ้นผมผมมองคล้ายๆกันนะครับ คือบางทีเนี่ย เราดู สัญญาณการซื้อขายหุ้นแล้วกันนะเทคนิคต่างๆเนี่ยแล้วเราก็ยึดติดมากๆเลย สัญญาณนี้จะต้องเรื่องนี้เท่านั้นไอ้ไอ้นี่ต้องใช้แบบนี้เท่านั้น ทั้งนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับ สัญญาณบางอย่างมันอาจจะบอกได้หลายเรื่อง นะ หนี้สินต่อทุนอ่า ratio ต่างๆมันอาจจะบอกได้หลายมุมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราเราไปยึดติดว่าหนี้สินต่อทุนต้องบอกถ้าสมมติสมมตินะยกตัวอย่างว่า ดี อี ratio เนี่ย ถ้าเกิดมันสูงมันแปลว่าอย่างนี้เท่านั้น มันอาจจะใช้ไม่ได้ถ้า equity มันเอาผมเอาเอาอีกตัวอย่างดีกว่า อาร์ โอ อี แล้วกัน return on equity เนี่ยยิ่งสูงยิ่งดี เพราะว่ามันคือ net profit หารด้วยส่วนของทุน แต่มันอาจจะใช้ไม่ได้นะสำหรับกรณีที่ทุนมันเกือบเกือบจะเป็นศูนย์อยู่แล้วว่าบริษัทมันจะเจ๊งอยู่แล้ว เราอาจจะพบว่า เฮ้ย อาร์ โอ อี สูงมากเลย เพราะว่ามันหารด้วยด้วย E ที่มันต่ำมากเกือบจะเป็นศูนย์นะ อาร์ โอ อี มันเลยกระชากไปสูงมากสูงลิบลิ่วต้องระวังแบบนี้ด้วยนะครับ มาดูอันที่ สามสิบสี่ ครับ Gambler's Fallacy ผมว่าอันเนี้ยหลายคนเป็น Gambler Fallacy คือเรามีความรู้สึกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรติดติดกันแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นอีกครั้งเนี่ยมันจะมีน้อยลง อ่ะมีเรื่องเล่าครับ เกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม Gambler แปลว่านักพนันนะ Fallacy แปลว่าไอ้ความไม่มีเหตุผลเนี่ยแหละ ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ที่มอนติคาร์โลคาสิโนนะก็คือคาสิโนชื่อดังเนี่ยเขาเล่นไอ้รูเล็ตนะครับรูเล็ตนึกนึกถึงจานแล้วเวลาเราปล่อยลูกเล็กๆลงไปได้ใช่ไหมมันจะมีการแทงว่าเอ้ยลูกนี้มันจะไปลงตัวเลขไหนมันจะไปลงอะไรแต่อันที่ที่แทงง่ายที่สุดก็คือลงสีมันมีสีแดงหรือสีดำนะปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยมันออกดำติดกันทั้งหมด ยี่สิบหก ครั้ง นึกภาพที่ที่คาสิโนเนี่ยเวลาเราเวลาเขาเล่นไอ้รูเล็ตเนี่ยนะเขาจะโชว์ว่าตอนนี้ออกดำติดกันกี่ครั้งละประเด็นมันอยู่ตรงไหน ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ คือเรามักจะมีความเชื่อว่าถ้ามันออกดำติดกัน ยี่สิบอ่าไม่ต้อง ยี่สิบ หรอก ติดกัน ห้า ครั้งอ่ะคนจะแห่แทงแดงเพียบเลย ทั้งๆที่จริงๆแต่ละครั้งในการโยนเนี่ยโอกาสที่จะได้แดงหรือดำมันคือเท่ากันนะครับ มันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่เผอิญมันมันเหมือนโยนหัวก้อยอ่ะเราเห็นออกหัวติดกัน ห้า ครั้ง เราจะมีความรู้สึกทันทีว่ารอบต่อไปเนี่ยโอกาสจะออกก้อย มันจะมากกว่าออกหัว จริงๆมันไม่เกี่ยวเลย ผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะ อันนี้เล่าให้ฟังนะเพิ่มเติม ถ้าลอตเตอรี่ไม่มีการล็อกนะ พูดแบบนี้ก่อนนะวงเล็บบอกก็อาจารย์มันล็อกอ่ะถ้าถ้าล็อกก็แล้วไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีการล็อกเนี่ย ผมไม่เห็นประเด็นเลยครับ ที่ทำไมเราจะต้องเราถึงจะไม่ซื้อลอตเตอรี่ที่เลขท้ายสองตัวเพิ่งออกไปรอบที่แล้ว เอามันเพิ่งออกไปมันจะออกอีกได้ไงได้สิครับ เพราะโอกาสที่มันจะออกเนี่ยมันคือโอกาสที่เราจะถูกเลขท้ายสองตัวมันคือหนึ่งในร้อยไม่ว่ามันจะออกรอบที่แล้วหรือออกรอบนี้ ยกเว้นอย่างเดียวคือล็อกอ่าถ้าล็อกเนี่ยผมยอมรับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ล็อกเนี่ยไม่มีไม่มีประเด็นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ส่วนตัวเล่าให้ฟังนะครับไม่ไม่ต้องทำตามผมก็ได้เนี่ยคือผมเนี่ยปกติไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่หรอกยกเว้น ถ้าผมเจอคนพิการ คือผมอยากช่วยคนพิการตรงๆเลยนะ ผมก็รู้ว่าลอตเตอรี่เนี่ยซื้อไปเนี่ยไอ้เขาเรียก expected value เนี่ยมันติดลบอยู่แล้ว ไม่งั้นเนี่ยกองสลากเขาอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเขาจ่ายมากกว่าเขาได้รับอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยในใน long run เนาะใน long term เนี่ยเราขาดทุนอยู่แล้ว ถ้าเราเล่นลอตเตอรี่ทุกทุกงวดอะไรเงี้ยนะ แต่ผมอ่ะก็มันเป็นอาชีพของคนพิการคนตาบอดคน เดินไม่ได้อะไรเงี้ยนะผมก็ก็เป็นเป็นการช่วยเขาทางอ้อมอ่ะเขาก็ขายลอตเตอรี่เขาก็หางานทำนะผมก็จะหนึ่งคือ คือต้องเป็นผู้พิการอ่ะผมถึงจะซื้อ สองคือผมจะซื้อเลขที่เขาขายไม่ได้เลขที่ขายไม่ได้อย่างแรกเลยนะผมจะถามผมไม่อย่างที่บอกผมไม่ได้เป็นคนเล่นลอตเตอรี่นะ ผมก็จะไม่ค่อยรู้หรอกจำไม่ค่อยได้หรอกผมก็จะถามเขาบอกว่างวดที่แล้วออกอะไรเพราะผมมั่นใจว่าเขาขายเลขนั้นไม่ได้แน่นอน เขาก็บอกมาผมเอาผมเอาเลขนั้นเขาก็จะมองหน้าผมงงๆพี่ซื้อทำไมอ่ะ ก็ผมก็บอกว่าก็ถ้าผมไม่ซื้อคงไม่มีใครซื้อมั้งแต่แต่ในใจผมก็คิดว่าโอกาสถูกมันก็เท่ากันเนี่ย คือจะเลขไหนก็ก็ได้อะมันก็เท่ากันแต่บางทีเนี่ยถ้ามันไม่มีเลขนั้นเพราะเขาอาจจะไม่ได้รับมาหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมก็จะเอาเอาเลขที่มันแบบ ขายไม่ออกอะลอตเตอรี่เนี่ยเป็นเป็น เป็นที่เดียวมั้งที่เลขสวยขายไม่ออกอะประเภทเลขเก้าติดกันห้า ห้า หกเบอร์เนี่ยผมเอาเลยนะบอกพี่มันไม่ถูกหรอกพี่ซื้อเนี้ยผมก็บอกก็รู้ไงว่าขายไม่ได้ผมก็อยากซื้อแล้วผมชอบเลขสวย เอาไปให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนผมแกจะบ้าเหรอผมบอกมันเหมือนกันเลขสาม เจ็ด ห้า หก แปด สามอย่างเงี้ยกับเก้า เก้า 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 เก้าโอกาสถูกเท่ากัน แล้วแล้วเคยมีงวดหนึ่งจำได้ไหมที่มันแบบเกือบเก้าทุกตัวอะไรเงี้ยแต่เผอิญงวดนั้นไม่ได้ซื้อนะ <laughs> คือคือถ้าซื้อนี่ผมอาจจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ถูกก็ได้นะคงไม่มีใครบ้าซื้อแบบนี้แต่ไม่แน่นะฟัง Nopadol's Story แล้วอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้นะอ่ะ Gambler Fallacy มันเป็นแบบนี้ครับ เอามาที่หุ้นมั่ง หุ้นตกติดกันห้าวันแล้วมันอาจจะไม่ได้แปลว่าวันที่หกจะต้องขึ้นก็ได้นะ คือบางคนบอกเอามันเด้งสิอาจารย์มันต้องมีสัญญาณอันนั้นว่ากันไปครับแต่ถ้าด้วยเหตุผลเดียวว่ามันตกติดกันห้าวันแปลว่าวันที่หกโอกาสขึ้นมากกว่าตกเนี่ยไม่ใช่นะอันนี้คือ Gambler Gambler Fallacy แต่ถ้ามันมี indicator มันมีข่าวมีอะไรอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นแปลว่าท่านใช้เหตุผลตัดสินใจท่านไม่ได้ใช้ความความรู้สึกล้วนๆนะครับต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ อ่ะถัดไปครับ hard easy effect ข้อที่สามสิบห้านะ คือคนเราเนี่ยมันมีความแปลกอ่ะผมผมยกตัวอย่างงานวิจัยก่อนดีกว่า ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย Goldstein นะครับกับ Horath จาก University of Chicago เนี่ย ได้ทดลองให้ผู้เข้าร่วมการทดลองตอบคำถามความรู้เช่น ถ้าท่านคิดว่าชิปถูกสร้างขึ้นมาก่อนหรือหลังปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะให้เขาตอบว่าเออก่อนหรือหลังแล้วให้ตอบด้วยว่าเขามั่นใจ ว่าคำตอบนั้นถูกมากน้อยแค่ไหน เชื่อไหมฮะ เขาบอกว่าคำถามที่คนตอบคิดว่าง่ายเนี่ยเขาจะไม่มั่นใจในคำตอบ แต่ยิ่งคำถามยิ่งยากเขายิ่งมั่นใจแฮะแปลกเนอะคือ ง่ายเราน่าจะมั่นใจใช่ไหมไม่ใช่ครับ กลายเป็นง่ายเรากลับไม่มั่นใจ ยากเรากลับมั่นใจ ตลาดหุ้นผมว่าเหมือนกันนะตลาดที่เล่นยากคนมักจะทุ่มเททุ่มเลยให้ฉันชัวร์แน่นอนตลาดที่มันสวิงไม่รู้จะไปทิศทางไหนพวกนี้เรามักจะ ชอบ ที่บอก hard easy effect คืออะไรที่มันยากเดาไม่ได้เนี่ยฉันอาจจะเป็นอีโก้ส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้นะฉันรู้สึกว่าฉันจะต้องถูกอ่ะ แต่พอมันง่ายๆเนี่ยฉันจะระแวงแล้วว่าฉันผิดหรือเปล่า อารมณ์แบบนั้นแล้วก็มันก็เป็นความเป็น bias ประเภทหนึ่งนะครับ อีกอันนึงเขาเรียก hindsight bias นะครับ hindsight bias คืออะไรนะครับ คือเรามักจะรู้จะคิดว่าเรารู้หลังจากสิ่งที่สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วอะ hindsight อะกลับไปนั่งคิดว่าเฮ้ยฉันรู้หมดแล้ว เศรษฐกิจตกเนี่ยเป็นฉาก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 เลยนะนี่โอ้โหมันมีสัญญาณอย่างงู้นอย่างนี้ แต่มาบอกหลังจากเศรษฐกิจตกไปแล้ว หุ้นไอ้ตัวนี้ที่เจ๊งนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันเห็นสัญญาณอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ตอนแรกอะไม่เห็นมีมาบอกเลยว่าหุ้นนี้จะเจ๊ง แต่พอทุกอย่างออกหมดอะฉันรู้หมดเลย ในงานในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะ นักวิจัยสองท่านคือ เบธกับฟิชคอฟนะครับจาก Hebrew University of Jerusalem นะครับได้ทดลองครับเขาบอกว่าริชาร์ดนิกสันซึ่งตอนนั้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาจะไปเยือนปักกิ่งและมอสโกนะก่อนที่จะไปเยือนเนี่ยเขาก็มีการให้ประมาณความเป็นไปได้หลาย ๆ อย่างว่านิกสันจะไปเซ็นสัญญาเรื่องนี้ไหมนิกสันจะพูดแบบนั้นแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยก็ไปประเมินเสร็จ คราวนี้พอเหตุการณ์ไปเยือนจบเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาผู้ร่วมการทดลองเอาใหม่ครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยตอนที่คุณประเมินอะว่ามันจะมีเหตุการณ์นะอันนี้เนี่ยด้วยด้วย probability นะความเป็นไปได้อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเอามาให้ประเมินใหม่ว่าตอนนั้นน่ะคุณยังจำได้ไหมคือมันมันใช้เวลามันไม่ได้แค่แบบแบบวันเดียว สอง วันนะนะมันอาจจะเป็นเป็น week เป็นสัปดาห์เนี่ยคุณยังจำได้ไหมว่าคุณเคยประเมินไว้เท่าไหร่ ผลปรากฏว่าไงไหมครับ ผลปรากฏว่าผู้เข้าร่วมการทดลองเนี่ยตอบความน่าจะเป็นเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะสูงกว่าที่ประมาณการไว้ เช่นสมมุตินะเขาเคยประมาณการว่านิกสันเนี่ยน่าจะไปเซ็นสัญญาฉบับนี้ ด้วยความน่าจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนแรกนะก่อนนิกสันจะไป แต่พอนิกสันไปมาแล้ว แล้วเขาไปเซ็นสัญญาจริง ๆ แล้วย้อนกลับมาถามไอ้คนเดิมนี่แหละ บอกจำได้ไหมเมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วเคยประเมินเท่าไหร่เขาบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือพออะไรมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเคยคิดมาแล้ว เขาเคยทำมาแล้วนะครับ กูรูหลายๆคนนะครับ ตกหลุมพรางนี้ หุ้นตก โอ้ผมคิดมาตั้งนานแล้วนู่นนี่นั่น hindsight bias จะเป็นลักษณะแบบนั้น เราจะรู้สึกว่าเรารู้มาก่อนหน้านั้นแล้ว ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ ก็ก็ฟังหูไว้หูนะ ก็ต้องระวังหรือแม้กระทั่งตัวเราเองนะครับ Hostile Media Effect อันที่ สามสิบเจ็ด นะครับ Hostile Media Effect คืออะไรนะเล่างานวิจัยก่อน ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง ครับ วาโลน รอส และก็เลเปอร์ นักวิจัย สาม ท่านจาก Stanford University เนี่ยทำการทดลองครับ เขาให้นักศึกษา Stanford ที่เป็นกลุ่ม pro ปาเลสไตน์นะครับ คือเชียร์ปาเลสไตน์กับกลุ่มที่ pro อิสราเอล คือปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยเขาเขาสู้กันนะ pro อิสราเอลก็เชียร์อิสราเอล เขาเอาข่าวชิ้นเดียวกันมาให้นักศึกษาทั้งสองกลุ่มนี้อ่านแล้วถามว่าข่าวนั้นลำเอียงไหม ทั้งสองกลุ่มบอกลำเอียง ปาเลสไตน์บอกว่าลำเอียงฝั่งไปฝั่งอิสราเอล อิสราเอลบอกลำเอียงไปฝั่งปาเลสไตน์ทั้งทั้งที่จริงข่าวเดียวกัน มันเกิดขึ้นตลอดครับ นี่เขาเรียก hostile media effect หุ้นเหมือนกันนะ เวลาเราอ่านหุ้นนะบางทีเราอ่านเอ้ยนี่มันเขียนลำเอียงนี่หว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีหุ้นตัวนั้นไง เราก็เริ่มรู้สึกว่าเออเขียนแบบนี้มาโจมตีหุ้นเรา ในขณะที่อีกคนนึงเพิ่งขายหุ้นตัวนั้นไปก็บอกลำเอียงไอ้นี่เขียนเชียร์หุ้นแหมหุ้นมันห่วย ไม่งั้นฉันไม่ขายหรอก แต่มันเขียนเชียร์นะ คือเราอ่านข่าวหุ้นเราอ่านอ่าน information ต่างๆเนี่ยเราอ่านด้วยแว่นตาอะไรบางอย่างครับ อันที่ สามสิบแปด ครับ hot hand fallacy hot hand เนี่ยมันเป็นศัพท์ของกีฬานะ โดยเฉพาะบาสเกตบอลนะ โอ้โห คนนี้มันฮอตมาก มันชูตสามแต้มลงตลอดเลย เป็นมือกำลังแบบแม้กระทั่งนักกีฬาผมจำได้เลย เวลามันชูตสามแต้มหรือชูตอะไรลงติดติดกันนะแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคือสามแต้มนะ เพราะมันชูตยาก มันชูตไกลอ่ะ เขาเป่ามือเลยนะ เหมือนมือไฟขึ้นนะเป่ามือเลยนะ มันมีงานศึกษาครับ การศึกษาของกิลโลวิชจาก Cornell University ร่วมกับ Tversky กับ Valone เนี่ยจาก Stanford University ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ย เขาไปศึกษาการชูตบอลของนักกีฬาบาสเกตบอลเลย เขาพบว่า ความน่าจะเป็นในการชูตลงแต่ละครั้งมันเป็นอิสระต่อกัน เอ๊ะบางคนบอกว่าเป็นอิสระต่อกันแปลว่าอะไร แปลว่าเราชูตลงลูกนี้มันไม่ได้เกี่ยวทำให้เราชูตลงลูกหน้าได้ดีขึ้นหรือดีหรือหรือน้อยลง บางคนบอกไม่จริงอาจารย์ ผมเห็นบางคนมันฮอตจริงๆนะ เขาพบจากงานวิจัยนะว่าไอ้ที่ติดติดกันเนี่ย มันเป็น random เป็น random ไม่ได้แปลว่าคนนั้นไม่เก่งนะ คือคนนี้มีความสามารถในการชูตสมมุติลง หกสิบเปอร์เซ็นต์มันก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะแต่ที่โอกาสที่เราจะเห็นมันติดกัน ห้า ครั้งรวดมันก็เป็นไปได้ แต่มันไม่ได้แปลว่า ครั้งลงครั้งที่ หนึ่ง มันจะทำให้โอกาสที่ลงครั้งที่ สอง มากขึ้นหรือน้อยลง คือมันเป็นอิสระต่อกัน เขาพบแบบนั้นจริงๆนะ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเล่นหุ้นเหมือนกันครับ เราโหเทรดชนะเว้ยได้กำไรพรุ่งนี้เทรดชนะได้กำไร hot hand ละ คือรู้สึกดวงมาอารมณ์ดวงมา ฝีมือมาเลยจังหวะกำลังรุ่งเลย แล้วก็ขายบ้านขายรถหมดตัว เพราะว่ากะว่ามัน hot hand ไง มันกำลังฮอตไง อาจจะเจ๊งได้นะครับ ต้องระวังนะครับ อ่ะ มาดูอันที่ สามสิบเก้า นะครับ Hyperbolic Discounting Hyperbolic Discounting ผมเอาตัวอย่างมาถามท่านก็แล้วกันนะครับ ถ้าวันนี้นะ ผมให้ท่านเลือกรับเงิน หนึ่งพัน บาท หรืออีกอย่างหนึ่งคือ รออีกเจ็ดวันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อยากได้แบบไหน คำตอบคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเอามาพันนี้วันนี้เลยดีกว่า หนึ่งพัน อยากได้ตอนนี้เลย นะ แต่ถ้าผมเปลี่ยนคำถามใหม่ ผมบอกว่าผมจะให้ท่านอีก หนึ่งพัน บาทเนี่ย แต่รอปีนึงนะ หรือจะเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทใน หนึ่ง ปีกับอีก เจ็ด วันข้างหน้า คนส่วนใหญ่บอกแหมมันรอมาปีนึงแล้วอาจารย์รออีกเจ็ดวันจะเท่าไหร่กันเชียร์เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดีกว่า ท่านเห็นไหมจริงๆแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย มันลับหลัง หนึ่งพัน เพียงแค่ เจ็ด วันเหมือนกันทั้ง สอง กรณี แต่ถ้าเดี๋ยวนี้เราเอาเลย แต่ถ้ารอ หนึ่ง ปีหนึ่ง เอฟเฟกของ Hyperbolic Discounting ทำงาน คือไม่ได้ต่างกันละ ไม่ได้ต่างกันละ ผมว่าหุ้นก็มีลักษณะเหมือนกัน เนาะบางทีเนี่ยเราทนรวยไม่ได้คำว่าทนรวยคือแบบซื้อหุ้นแล้วมันดูกำไรแล้วฉันอยากขายเพราะฉันอยากจะ realize ฉันอยากจะมีความสุขทันทีอ่ะ อย่างเงี้ยคือโอกาสที่อาจจะสูญเสียไปเลยนะ หุ้นมันอาจจะขึ้นไปมากกว่านั้นหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าเราชอบมีความสุขในปัจจุบันมากกว่า ขออีกสักอันนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ผมคิดว่ารายการ My Book สำหรับเล่มนี้น่าจะจบภายในสัปดาห์หน้านะครับ Identifiable Victim Effect นะ มันคืออะไรนะครับ คือ เคยเห็นพวกที่เขามาขอเรี่ยไรเงินไหม ถ้าเขาขอบอกว่า เออช่วยเรี่ยไรช่วยทวีปแอฟริกาหน่อยอดอยากเราจะรู้สึกเฉยๆมันกว้างมันไม่ identifiable คือมันไม่ได้เจาะเฉพาะเจาะจง เราจะเห็นเป็นเคสของคนจริงๆมีรูปมีชื่อมีเรื่องราวของคนนั้น อย่างเงี้ยเราจะได้เงินบริจาคเยอะขึ้นอันนี้มีงานวิจัยเยอะแยะเลยเพราะมัน identifiable victim เลยคือรู้เลยว่าคนเนี้ย นี่นี่คือสาเหตุที่แบบเรามีเคสต่างๆที่แบบว่าโอ้คุณลุงคนนี้เขาไม่สบายต้องเลี้ยงลูกแล้วแบบเขาได้รับเงิน ช่วยเหลือกันเป็นแบบหลักหลักล้านเลยนะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าช่วยช่วยคนจนกันหน่อยเราจะเฉยๆอ่ะ นะหุ้นผมว่าบางทีก็เป็นนะ พอเราเฉพาะเจาะจงว่ากูรูคนนี้ได้ซื้อหุ้นตัวนี้แล้วมันสำเร็จอย่างงุ้นอย่างนี้เปิดพอร์ตนักลงทุนคนนั้นคนนี้มีโอกาสซื้อตามสูงมากเพราะมัน identify แต่ถ้าบอกว่าซื้อเถอะเศรษฐกิจมันเป็นเพราะเศรษฐกิจมันกำลังขาขึ้นมันดีกว้างไป อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับก็พยายาม relate นะบางทีมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ โอเควันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับก็หนังสือเล่มนี้ผมไม่ได้มีติดตัวไว้หรอกนะครับแต่เข้าใจว่าที่ ซี เอ็ด มีนะครับหรือใครอยากได้เป็นรูปแบบของ Digital Book ก็ To Read นะครับเลขสองแล้วก็ R E A D Read แล้วก็เขียนคำว่า แค่คิดก็ผิดแล้วน่าจะเจอนะครับก็ก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบเป็น Digital Format โอเคนะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.